ល្ងាចចេះហើយច្បាស់ជាងយប់
មែនរួយណា
មែនហ៎ព្រឹកវាមិនសូវច្បាស់ទេវាងីបងីបទៅពីថ្ងៃ
អូបត់ស៊ីណូ
នោះហើយ
ទៅហើយចូលបានលេខអើយប្រាប់មក
ហ៎
បានលេខអើយប្រាប់ផង
លេខនោះ
អឺ
បានមកហើយណា
អានហើយ
អឺបានហើយ
បានលេខអើយ
483
483
អឺ
មែនរួយណា
មែន
ច្បាស់แน่นอนណា
បាទចេញលើយ
អឺណូហង
បីទូណា
មិនប្រាប់រណានើ
មិនប្រាប់បាក់
បាក់ប្រាប់តែយូរតែពីរនេះផង
យូរតែពីរនេះ
អឺអញទៅហើយណា
អឺទៅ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 ពូនពូតសិនក្លេចបានខាបឺ
เธอโอ้ยเนียง
ចា
เธอโอ้ยหนู
ពូនពូត
ปูดปูด
จ้า ปูดធំទុពូជក្លេចបានពូជខ្លះអឺក៏
จะไปพอเลขในต้นตะเคียนเนี่ยเลขอีหยัง
อ๋อ843
843
จ้า
วู้
ชัดชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลย
ชัดแจ๋วเลย
วู้
จ้า
คอยจะไปหาซื้อหมองใดใดนี่คือ
ไปเลยไปซื้อลอตเตอรี่
เห็นเขาว่าเลขมันอันอะไรตัวเนี่ย
แถวบ้าน โอ้หวานล็อกยังไม่บอกใคร
ยังไม่โอ้
จ้าเจ้ามือยังไม่รู้
ยังไม่รู้บ่
ใช่เจ้ามือยังไม่รู้รีบไปใส่เลย
บ่
ใช่ไอ้สองตัวนั้นก็51 กับ42
51 บ่
จ้าอุ้ยเห็นแม่นๆเลยนะ
บ่
จริง
ชัดเลย
ชัดแจ๋วเลย
ตัวสีแดงเลย
แดงชัดๆเลยจ้ะอุ้ยจริง
อุ้ย โอ้ยไปซื้อแล้วเด้นี่ข่อยไปซื้อก่อนเด้อ
โอ้นี่แหละจะไปซื้อเหมือนกันนั่นแหละ
บ่
จ้าเดี๋ยว
ไปเอาไป
จ้าจ้าเดี๋ยวเอาข้าวโพดไปขายคน
เอาข้าวโพดไปขายแล้วไปซื้อเด้อ
จ้า
งิง
ฮะ
สิคอเหรอ
โมไปซีข้อโมโถย
เอ้ยมองรัวเนียงเลยเนาะ
อ๋อมารัวเนียง
รอเรกรอเรกเนียง
มารัวเลข
บ้า
อ๋อเลขบานเฮ้ย
บ้านอ้อยเนียงเอ้ย
อ๋อ อ่ะไป3 4 3 4 8หน่อยบอง
อู้มือ
อ๋อไม่นะจะบาแล้วนี่ตัวเธอโมนะ
เออ
จ้าจะบาแช่งเลย
จะบาเชงเลยนะ
จ้าเคยคอมงื้อเลยบองอ่ะปีตูกี่เขากี่ปรับโมตา51นัง42
บ้า
จ้าติงเต้าติงโมตาเลขนี่แจ้งเลยนะจ้า
แจ้งเลย
ย่อดังหลายเจ้ามือเขาสิอัน
โอ้อันโอ้ยเต็มโอ้ยเต็มเองเด้งแต่แค่นี้เองเธอก็ไม่โอ้ยจะมือเด้งก็ได้เอออย่าให้เจ้ามือเขารู้ จ้าโอ้ไปไหนเฮ้ยจ้า
ข่อยสิไปซื้อหมองใดล่ะนี่
จ้าจ้าเดี๋ยวผมกับพ่อจ้า
ข่อยสิไปซื้อหมองใดนี่จะบอกดังหลายเจ้ามือ
โอ้รีบไปซื้อสิเดี๋ยวหมดไปซื้อลอตเตอรี่นะ
อ๋อ
จ้า
จ้าเดี๋ยวข่อยไปซื้อก่อนเด้อ
บางทีก็ได้หกตัวจ้า
ข่อยสิไปซื้อก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้าเลขก็เรียงกันหกตัวนั่นแหละ
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
เลขอันใดข่อยจำบ่ได้เดี๋ยวบอกข่อยเองแน่
843อันนั่นแหละ
43
จ้า348 843นั่นแหละกลับไปกลับมานั่นแหละไอ้สองตัวก็5115อันสองตัวอีกก็4224นั่นแหละกลับไปกลับมาแค่นี้เองบางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างก็เราเห็นข้างบนเห็นข้างล่างไง
เดี๋ยวข่อยพาไปซื้อก่อนเด้อ
จ้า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 ไปเลยไปเลย
ไปเลย
จ้าจ้าจ้า
โชคดีโชคดี
จ้าโชคดีค่ะโชคดี
ไปไปเอ้า
คาเล่
ไปเลยไปเลยเอาไปเลย ไปหาซื้อเลขกันก่อนไป
<laughs> อย่ามาเซลกัน
เดี๋ยวเราสิได้เงินล้าน
เดี๋ยวเราจะมารอดูว่า นี่ตอนนี้ก็น้องก็ให้ จุดไปนะครับ ตรงจุดตรงเนี้ย จุดไป7ดอกนะครับ7ดอกแล้วก็จะมีจุด5ดอกเพื่อที่จะไปบอก องค์ข้างล่างนะที่องค์แม่ตะเคียนข้างล่างนะครับ
ข้างล่าง ผมเป็น10คน
ครับ
เป็น 10พอดีน้องละจวนบอกว่าให้ผมเอาไป
11 จุดที่แม่ตะเคียน
จุดที่แม่ตะเคียนข้างล่าง
ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะเอาไปจุดก่อน
ครับผม
นี่ตะเคียน ในกระจกไปเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้
ตรงนี้นะครับ
คุณสมุทรก็จะมาขอ เจ้าแม่ตะเคียนครับ
เจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยขอให้ ปังปัง3ตัวเด้อมื้อนี้เพราะว่ามากับน้องลันจวน ขอให้ได้เลข3ตัวตรงๆอย่าได้มีสิ่งที่ปิดบังเด้อสาธุสาธุเจ้าแม่
ข้างล่างนิดเดียวนี้คือจะเป็น เลข4อะค่ะ
อืม
42เนี่ยค่ะแล้วก็ข้างบนก็เป็น51
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ข้างล่าง
เนี่ยค่ะข้างล่างเนี่ยจะเป็น42เนี่ย42ชัดมากนี่เลข4เนี่ย
42 เลข4 โอ้ผมมองแต่ไกลก็ยังเห็นเลย
เลข 2เห็นไหม
เห็น
นี่เลข4เนาะเลข 4แล้วก็เลข2อันนี้ 51ไอ้51นี่คือชัดอยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ ครับ คือชัดอยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ42เนี่ย
4 2
42 51
5 1ตัวบนนะ
ครับ
ใช่ค่ะเห็นไหม
ตัวข้างบนเห็
อืม
นชัดมาก
ชัดมาก
ชัดโอเคก็ โอเคได้
โอเค
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมสิตรง
นี้มี3ตัว
อ่า
1ตัว1แล้วก็2ตัว 2ค่ะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
ตายายได้อันนี้ค่ะ843
อ่า
แล้วก็ข้างล่างเจ้าแม่ก็ให้42กับ51นะคะ
42กับ51 843
จ้ะ จ้ะ
กับ42และก็51
จ้ะ
เนาะ ชอบไหม
ชอบรักด้วยค่ะ
รักด้วย
เนี่ย ค่ะแล้วก็ไปแยกซื้อบ้างอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อืม
483อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็น8
อืม
45อะไรก็แล้วแต่ค่ะ
อืม
แล้วแต่
เรามาขอที่นี่ประจำไหม
ก็คือประจำอะค่ะ บางครั้งถ้างวดไหนแบบไม่ค่อยอยากซื้อก็ไม่ค่อยได้มาถ้างวดไหนที่อยากซื้อก็มาขอเจ้าแม่อย่างเงี้ยก็ถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาดูบรรยากาศ
ใช่
มาดูวิว
ก็ งวดนี้แต่เราก็ไม่ได้มานี่เราก็มาขอท่านเฉยๆ
จ้า
เนาะนะครับก็ขอท่านได้เรื่อยๆ
จ้า จ้า
อ่ะโอเคเดี๋ยวงวดนี้โชคดีละกันนะครับขอบคุณ
ค่ะ ขอให้ทุก คนโชคดีนะคะแล้วก็ทุกท่านโชคดีไปกับเนียงกระมมขเมสโรเสเรสเรนด้วยกันนะคะ
ฝาก
โอเค
ครับ
Facebook ฝาก
ครับขอบคุณมาก
Facebook หน่อย
จ้าแล้วก็ฝาก
ครับ
Facebook ของเนียงกระมมขเมสโรเสเรสเรนด้วยนะคะ
โอเคบ๊ายบา
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ย
ดูวิวข้างหลังสิตะอุด
ครับ
วิวสวยมาก
เห็นไหมสวยไหม
สวยมากครับ
โอ้ โห
วิวสวยมากเลยดูดิ
สวยมากครับ
ดูอ่ะ
ดูสวยมากครับเออนี่
เนาะ ดูผ่านโทรศัพท์มันสวยจริงๆอ่ะ
เออเออนี่
โอ้เหมือนท่านจะให้
วิวสวยวิวสวยเดี๋ยวทำไม
เลขอะไรอ่ะ
เออ
ของพี่อุ๊ดถ่ายได้สวย